สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ PTS Focus ไต้หวันประจำวันที่ สิบสาม พฤษภาคม กับดิฉันจารุวรรณสุทธิธนกูล คุณผู้ชมคะการเจรจาภาษีระหว่างสหรัฐและจีนมีความคืบหน้าแล้วนะคะ โดยทั้งสองฝ่ายตกลงที่จะลดอัตราภาษีระหว่างกันลง หนึ่งร้อยสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เป็นเวลา เก้าสิบ วัน โดยสหรัฐจะลดอัตราภาษีให้จีนจาก หนึ่งร้อยสี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เหลือ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ส่วนจีนจะลดอัตราภาษีนำเข้าสินค้าจากสหรัฐจาก หนึ่งร้อยยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เหลือ สิบเปอร์เซ็นต์
สงครามภาษีระหว่างสหรัฐและจีนยุติลงชั่วคราวเมื่อทั้งสองฝ่ายตกลงจะลดภาษีที่เรียกเก็บจากกันในอัตรา หนึ่งร้อยสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ใน เก้าสิบ วันข้างหน้า เพื่อลดความตึงเครียดของสงครามการค้าและกระตุ้นตลาดโลกให้ฟื้นตัว ขณะที่ทรัมป์เปิดเผยเมื่อวานนี้ว่าอาจมีการต่อสายเจรจากับสีจิ้นผิงในช่วงสุดสัปดาห์นี้
China was being hurt very badly. Uh, they were closing up factories. They were having a lot of unrest. And they were very happy to be able to do something with us.
ถึงแม้ว่านักลงทุนจะมีท่าทีตอบรับในเชิงบวก โดยตลาดหุ้นวอลล์สตรีทปรับตัวสูงขึ้น และค่าเงินดอลลาร์สหรัฐแข็งค่าขึ้น แต่ภาคธุรกิจยังคงไม่นิ่งนอนใจ ด้านนักวิเคราะห์เผยว่าในช่วง เก้าสิบ วันนี้ยังเต็มไปด้วยความไม่แน่นอน ขณะที่ผู้บริโภคในสหรัฐก็กังวลเกี่ยวกับต้นทุนที่อาจเพิ่มสูงขึ้น
This is partly undoing self-inflicted damage. I mean, th- there, there was no reason to put a hundred forty-five percent tariff on China.
แม้ว่าข้อความในแถลงการร่วมระหว่างสหรัฐและจีนจะไม่ได้มีการกล่าวถึงข้อจำกัดของพัสดุขนาดเล็ก แต่เมื่อวันที่ สอง พฤษภาคมที่ผ่านมา รัฐบาลทรัมป์ได้ประกาศยุตินโยบายการยกเว้นภาษีสำหรับพัสดุที่มีมูลค่าต่ำกว่า แปดร้อย เหรียญสหรัฐจากจีนและฮ่องกง ซึ่งล่าสุดได้มีการประกาศปรับลดจาก หนึ่งร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เหลือ ห้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ โดยมีผลบังคับใช้ตั้งแต่เที่ยงคืนของวันที่ สิบสี่ พฤษภาคม ตามเวลาเขตตะวันออกของสหรัฐ
เมื่อวานนี้จีนได้เผยแพร่สมุดปกขาวว่าด้วยความมั่นคงของชาติจีนในยุคใหม่ ซึ่งมีเนื้อหาระบุว่าจะไม่มีการให้คำมั่นสัญญาว่าจะไม่ใช้กำลังอาวุธต่อไต้หวัน โดยนักวิชาการกล่าวว่าเนื้อหาในครั้งนี้แสดงให้เห็นถึงการขยายขอบเขต และการเพิ่มความเข้มข้นในการใช้กำลังต่อไต้หวัน ขณะที่คณะกรรมการกิจการจีนแผ่นดินใหญ่ของไต้หวันมองว่าเนื้อหาในครั้งนี้ไม่ได้มีอะไรใหม่
ล่าสุดจีนเผยแพร่สมุดปกขาวความมั่นคงแห่งชาติจีนในยุคใหม่ โดยมีความยาวประมาณ สองหมื่นสองพัน คำ มีเนื้อหาหลายส่วนที่เกี่ยวข้องกับไต้หวัน เน้นย้ำหลักการจีนเดียว และฉันทามติปี หนึ่งเก้าเก้าสอง พร้อมคัดค้านการแยกตัวเป็นอิสระของไต้หวัน รวมถึงต่อต้านการแทรกแซงจากภายนอก และจะดำเนินการตามกฎหมายเพื่อต่อสู้กับกลุ่มผู้ที่สนับสนุนการแยกตัวของไต้หวันนักวิชาการตั้งข้อสังเกตว่าสาระสำคัญของสมุดปกขาวฉบับนี้ จีนได้แสดงให้เห็นถึงการขยายแนวทางในการต่อต้านการแยกตัวของไต้หวัน จากเดิมที่เน้นเพียงการใช้กำลังทางทหาร ไปสู่การใช้วิธีที่ไม่สันติ ซึ่งสะท้อนให้เห็นว่าจีนได้เพิ่มทั้งขอบเขตของปฏิบัติการความรุนแรง และความหลากหลายของวิธีการ
除了原来的武力手段之外，它其实在这里面又提到了更多所谓的非和平手段的进行。
รายงานล่าสุดจากคณะกรรมการกิจการจีนแผ่นดินใหญ่ชี้ว่าจีนพยายามผลักดันหลักการจีนเดียวในเวทีโลก ทั้งนี้เนื้อหาที่ระบุในสมุดปกขาวยังคงเป็นสิ่งที่เคยปรากฏในเอกสารก่อนหน้า โดยไม่มีสาระใหม่เพิ่มเติมอย่างมีนัยสำคัญ
看起来还是一个持续性的政策。
นอกจากนี้เพื่อรับมือกับสงครามภาษีจีนได้พยายามดึงดูดผู้ประกอบการไต้หวัน โดยมณฑลฝูเจี้ยนได้ประกาศนโยบายเขตตัวอย่างเพื่อพัฒนาความร่วมมือและความสัมพันธ์ระหว่างสองฝั่งช่องแคบ ซึ่งจะให้ความช่วยเหลือและยกระดับผู้ประกอบการชาวไต้หวัน
จากฝนที่ตกลงมาอย่างต่อเนื่องทำให้เมื่อวานนี้ที่บริเวณทางหลวงหมายเลข หกสิบสอง สายต้าหูเมืองเหมียวลี่เกิดเหตุหินขนาดใหญ่ร่วงหล่นลงมาใส่รถยนต์สองคันและรถจักรยานยนต์อีกหนึ่งคันส่งผลให้มีผู้บาดเจ็บสองรายและทำให้เส้นทางที่เชื่อมต่อไปยังแหล่งน้ำพุร้อนในตำบลไทอันถูกตัดขาดขณะเดียวกันทางหลวงหมายเลข แปดสิบเก้า ในเมืองนานโถก็เกิดดินถล่มอย่างรุนแรงจนทำให้รถไม่สามารถสัญจรไปมาได้ หินขนาดใหญ่ที่สูงกว่าคนหลายเท่าร่วงหล่นจากทางลาดโดยก้อนที่ใหญ่ที่สุดมีน้ำหนักประมาณหนึ่งร้อยตันส่งผลให้เส้นทางที่เชื่อมต่อไปยังแหล่งน้ำพุร้อนในตำบลไทอันเมืองเหมียวลี่ถูกตัดขาดนอกจากนี้หินที่ร่วงลงมาราวกับฝนยังตกใส่รถยนต์สองคันและรถจักรยานยนต์อีกหนึ่งคันทำให้มีผู้บาดเจ็บสองรายด้านเทศบาลตำบลไม่ตัดความเป็นไปได้ว่าสาเหตุเกิดจากฝนที่ตกลงมาอย่างต่อเนื่องในช่วงที่ผ่านมาทั้งนี้ได้มีการประสานผู้รับเหมาให้เข้ามาซ่อมแซมเพื่อเปิดเส้นทางแล้วนอกจากนี้ฝนที่ตกลงมาอย่างหนักยังทำให้ทางหลวงหมายเลข แปดสิบเก้า ในตำบลเรินอ้ายเมืองนานโถเกิดเหตุดินถล่มรุนแรงด้วยกันถึงสองจุดดินและหินที่ถล่มลงมาทับถนนทำให้การจราจรหยุดชะงักและรถไม่สามารถสัญจรไปมาได้ การระบาดของไวรัสตับอักเสบเอในต่างประเทศทำให้สถานการณ์ในไต้หวันทวีความรุนแรงมากยิ่งขึ้นนะคะ โดยตั้งแต่ต้นปีนี้มีผู้ติดเชื้อยืนยันสะสมแล้ว เจ็ดสิบสาม ราย นอกจากนี้ยังพบการระบาดแบบคลัสเตอร์ในประเทศเป็นครั้งแรก ซึ่งมีผู้ติดเชื้อรวม สี่ ราย หลังโควิดกระแสการเดินทางท่องเที่ยวในต่างประเทศยังคงคึกคักอย่างต่อเนื่อง กรมควบคุมโรคไต้หวันเผยว่าตั้งแต่ต้นปีพบผู้ติดเชื้อไวรัสตับอักเสบเอจากต่างประเทศ สิบเจ็ด ราย สูงสุดในรอบ แปด ปี ขณะเดียวกันมีรายงานผู้ติดเชื้อในประเทศรวม ห้าสิบหก ราย สูงสุดในรอบ สาม ปีเมื่อเทียบกับช่วงเวลาเดียวกัน โดยแนวโน้มผู้ติดเชื้อมีอายุน้อยลง นอกจากนี้ยังพบการระบาดแบบคลัสเตอร์ในประเทศเป็นครั้งแรก ซึ่งมีผู้ติดเชื้อรวม สี่ ราย จากการสัมผัสใกล้ชิดในที่พักอาศัยและที่ทำงาน กรมควบคุมโรคไต้หวันเตือนว่าโรคไวรัสตับอักเสบเอสามารถแพร่กระจายผ่านอุจจาระที่ปนเปื้อนเข้าสู่ปาก โดยการรับประทานอาหารหรือดื่มน้ำร่วมกัน การสัมผัสกับสิ่งแวดล้อมที่ปนเปื้อนหรือการใกล้ชิดกับผู้ที่ติดเชื้อ จึงขอความร่วมมือจากประชาชนในการรักษาสุขอนามัยเพื่อลดความเสี่ยงในการติดเชื้อ คุณผู้ชมคะไต้หวันเริ่มมีการส่งออกชาไปยังประเทศไทยตั้งแต่ช่วงต้นศตวรรษที่ ยี่สิบ จนถึงวันนี้ก็ยังคงสามารถพบร่องรอยของชาไต้หวันได้ในย่านเมืองเก่าของกรุงเทพ และในปัจจุบันยังมีกลุ่มคนรุ่นใหม่จากไต้หวันที่ตั้งใจเดินทางเข้ามาเพื่อเผยแพร่วัฒนธรรมแนะนำชารสชาติต่างๆรวมถึงแนะนำประวัติการค้าชาระหว่างไทยกับไต้หวันอีกด้วย
เคอชวนเย่าเถ้าแก่ร้านชาที่มุ่งเผยแพร่วัฒนธรรมการดื่มชาตำรับไต้หวันในกรุงเทพได้ร่วมมือกับร้านขายยาจีนพัฒนาชาสูตรพิเศษที่ผสานสมุนไพรจีนเข้ากับชาไต้หวัน
二零二五年曼谷设计周迎来不少台湾人参与展览，台湾茶文化推广者柯顺耀是代表之一。他在曼谷经营一家专门介绍台湾茶的茶馆，并与邻近华人中药行合作，
ถ่ายทอดรสชาติชาไต้หวันอันเป็นเอกลักษณ์ให้คนไทยได้รู้จัก
推出结合和向泰国人介绍台湾茶的独特风。
把它发展成一个走读的导览之旅，无论泰国人、台湾人自己能够再次去重新回忆以前那一段台湾曾经出口很多茶叶到泰国的这段历史。
台湾从日治时期开始出口茶叶到泰国，
ไต้หวันเริ่มส่งออกชามายังไทยตั้งแต่ต้นศตวรรษที่ยี่สิบ
至今仍能在曼谷老城区找到台湾茶的踪迹。
จนปัจจุบันก็ยังสามารถพบร่องรอยของชาไต้หวันในย่านเมืองเก่าของกรุงเทพร้านชาอิวกีที่มีต้นกำเนิดจากฟูเจียน
曼谷的有记茶行，一八九零年从福建发迹，先在曼谷设立销售据点，
ก่อตั้งขึ้นในกรุงเทพเมื่อปีคริสต์ศักราชหนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบ
二战后也落脚台湾的大稻埕，至今仍在曼谷销售台湾茶。
ก่อนจะขยายสาขาไปยังต้าเต้าเฉิงของไต้หวันหลังสงครามโลกครั้งที่สองซึ่งปัจจุบันยังคงดำเนินธุรกิจชาไต้หวันอยู่ในกรุงเทพขณะเดียวกันที่ชุมชนเลื่อนฤทธิ์ซึ่งตั้งอยู่ใกล้กับถนนเยาวราชยังสามารถพบเห็นโคมไฟที่ประดิษฐ์ขึ้นเองประดับเรียงราย
柯顺耀带着游客在曼谷老城区探索这段台泰茶贸易的历史。另一方面，在曼谷临近耀华丽路的巷子内，街区挂满由当地居民与泰国艺术大学学生共同创作的手工灯笼装饰。
ด้านศิลปินชาวไต้หวันที่อาศัยอยู่ในประเทศไทยมานาน
郭玉佩也策划了另一项展览“ 福福永续”。
ได้เชิญชวนให้ชาวไทยเชื้อสายจีน
他在泰国生活多年，接触许多东南亚华人，
มาร่วมถ่ายทอดประสบการณ์การเติบโตของตนเอง
他们至今仍然保留着祖辈的华人文化，
ผ่านผลงานดังกล่าว วัฒนธรรมการดื่มชาแบบดั้งเดิมของไต้หวัน
因此邀请不同国家的艺术家，将自身的成长经验融入作品。
ผนวกกับวัฒนธรรมจีนดั้งเดิมและจีนสมัยใหม่รวมถึงเหล่าเยาวชนไต้หวันในประเทศไทยทำให้คนไทยได้เห็นมุมมองที่หลากหลายของไต้หวันมากยิ่งขึ้น
透过曼谷设计周，将台湾茶文化以及华人文化融入设计，也让不同文化在不同城市间交流，让泰国人看到台湾。
ขอบคุณที่ติดตามชม PTS Focus ไต้หวันในวันนี้นะคะ เราจะลาคุณผู้ชมไปด้วยภาพของนกป่าที่โคลัมเบีย แล้วอย่าลืมติดตามรับชมได้ใหม่ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์เวลาเดียวกันนี้ สวัสดีค่ะ